สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีความวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรากำลังจะเตรียมตัว เดินทางไปเที่ยวกับรถบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็ <coughs> เริ่มเก็บของทุกอย่างค่ะ เตรียมอาหารสัมภาระอาหารสำหรับไปทานบนรถบ้าน แล้วก็เก็บครัว เตรียมพวกอุปกรณ์เพราะว่าต้องเตรียมเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้จิ๋มจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ต้องไปแพ็คกระเป๋าด้วยค่ะ อ่า <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าพวกของเครื่องครัวนะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจิ๋มก็จะต้องมาเช็คอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เตรียมพวกเครื่องปรุงนะคะ อันนี้จะเป็นซอสน้ำมันหอยกับซอสหอยซอสเห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวจะต้องแบ่งไป ส่วนเกลือน้ำตาลอะไรเนี่ย เตรียมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ครัวก็จะรกๆหน่อยนะคะ วันนี้ยิ่งกว่าเดิมค่ะ คือปกติก็รกอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวกับข้าวเหนียวนะคะ ที่จิ๋มนึ่งไว้แล้ว อันเนี้ย นึ่ง ข้าวเหนียวเนี่ยนึ่งไว้แล้วนะคะ กับหุงข้าวไว้ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นบนรถบ้านกันนะคะ ก็ต้องเตรียมเยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อผ้าเช็ดโต๊ะ ผ้าเช็ดจานให้แห้งนะคะ แล้วก็ของเล่นลูก ไวน์ที่เราจะเอาไปทาน <coughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจิ๋มก็จะต้องแพ็คเสื้อผ้านะ ความวุ่นวายเนี่ยยังไม่จบนะคะ สำหรับคืนนี้ ผ้าห่มทุกอย่างเราต้องเอาไปเองหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๋มก็จะแพ็คต่อนะคะ
Hast du mir da angelegt, Jim?
หืม
Ja, die ist schon auf dem Tisch, aber du bist ja bekommen.
วะ
Hast du mir die Serviette wieder angelegt?
Ja.
Hast du gebügelt schon?
Ja.
Aha.
Und ich tue es nachher noch mit dem Folie, aber ich muss zuerst weg vom Tisch.
Ja. Nicht auch, äh,
ค่ะ นี่เดี๋ยวจิ๋มก็จะแพ็คกระเป๋าแล้วนะคะ ต้องรีบๆจะแพ็คกระเป๋าค่ะ ในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีถุงนะคะ อันเนี้ยเป็นถุงที่ใส่ไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเผื่อเวลาเราไปไหนเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกใส่พวกผ้าซักเครื่องสำอางเอ่อพวกชุดชั้นในที่เราใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีถุงไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ย เราก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมถุงเนี้ยมันจะมีแถมมากับกระเป๋าด้วยนะ แต่เราเนี่ยใช้เยอะค่ะ ถุงเราใหญ่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีถุงอีกใบหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็จะลงของคุณสามีก่อนนะคะ ของคุณสามีเสร็จแล้วของลูกชายเนี่ยจิ๋มแพ็คไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะ จิ๋มพยายามอะไรที่จิ๋มแพ็คได้เนี่ยจิ๋มก็จะรีบแพ็คแพ็คไว้ก่อนเลยตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คือจะบอกจริงๆว่าวุ่นวายมากเวลาไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลาเราจะ ไปไหนนะคะ ต้องจะแบบ เดี๋ยวก็จะมีลืมนู่นลืมนี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมของไว้ให้พกครบเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้ <coughs> รอบนี้เนี่ยไปเที่ยวรถบ้าน ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่จิ๋มไปเที่ยวรถบ้านปกติก็คือถ้าเราไปไหนเราก็ไปนอนโรงแรมใช่ไหมคะพอเราไปพักโรงแรมเสร็จอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์หลายอย่าง แต่พอเราไปรถบ้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนจะย้ายบ้านที่หนึ่งแล้วก็ไปอยู่ในอีกบ้านหลังหนึ่งที่แบบเป็นบ้านที่เคลื่อนที่อะค่ะทีนี้มันก็ต้องเตรียมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องหลับเรื่องนอนมันต้องมีครบอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ว่า มันจะสนุกหรือว่า จะ มีอะไรมากแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะเจอกันในเรื่องของ ช่วงของการเตรียมตัว และเดี๋ยวจิ๋ม จะ <coughs> ให้ดูว่าตอนที่จิ๋มไปดูรถบ้านเนี่ยช่วงที่ไปเช็ครถบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเดี๋ยวจิ๋มจะไปแพ็คของต่อนะคะ
Mami,
อืม
ich nehme nur ein Kuh.
Ja.
อีซื้อขนมซื้อหมูสับมาไว้ทำขนมจีบแช่ตู้แช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวจะทำให้
Es ist gut, dass die Länder und der Bund Unterstützung für die angekündigt haben, die große Verluste erlitten haben. Auch den betroffenen Kommunen wird geholfen werden, die Schäden zu beseitigen. In der Stunde der Not steht unser Land zusammen.
In der Stunde der Not steht unser Land zusammen, sagt Bundespräsident Steinmeier. Bettina, spüren Sie diese Solidarität?
Wir zuerst Pyjama. Wir zuerst Pyjama.
Ja, absolut. Also hier sind überall freiwillige Helfer, Leute, Verwandte sind angereist, um hier mit anzupacken.
Gut.
Es gibt Übernachtungsangebote aus der Bevölkerung, es gibt
Und Tennisball, Federball.
Essensspenden, überall stehen Wasserkisten, man kann sich bedienen, Kleider spenden, weil viele Menschen hier, die haben ja nichts mehr.
Weil ich immer umräume richtig schön. Alle.
Es ist alles zerstört worden.
Immer,
Und deswegen ist die Solidarität sehr groß und auch unglaublich wichtig
immer mit
Okay.
in dieser Katastrophe.
Ja, hast du?
Aus Ahrweiler, Bettina Ramseyer,
Er du hast mir nicht hören. Er du dir hören, hat er gesagt.
Also jetzt Pyjama.
Niederlande und Belgien. Belgien haben nach schweren, Tage andauernden Regenfällen Aufgeschwemmte Flüsse vor allem den Süden des Landes verwüstet. Stark betroffen ist die Region Wallonien. Mindestens zwanzig Menschen sind ums Leben gekommen.
Große Teile der Stadt Pepinster im Süden Belgiens stehen unter Wasser. Es gibt kein Trinkwasser mehr, keinen Strom und das Mobilfunknetz ist ausgefallen. Die Behörden gehen davon aus, dass allein die Hälfte der Opfer hier ums Leben gekommen ist. Einige Menschen haben den Kontakt zu ihren Angehörigen verloren, weil sie in einem anderen Viertel von Pepinster leben.
Wir haben keine Möglichkeit, mit meiner Schwiegermutter zu kommunizieren. Wir wissen nicht, wo sie ist.
Wir sind mit Kindern rausgegangen und haben ihnen gezeigt, was das Wasser angerichtet hat. So können sie es besser begreifen. Noch immer müssen
แพ็คเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเช็คกันนะคะ ว่าของที่เราเตรียมเนี่ย ครบไหม เราก็ต้องมา เช็คก่อนเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นของที่ในรถเขามีมาให้ เราก็มาเช็คว่าของอะไรที่เราต้องถือไปเองบ้างนะคะ ซึ่ง มันจะเป็น list ที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ จิ๋มก็ไปปริ้นมาแล้วคราวนี้จิ๋มก็ เอามาเช็คว่าอันไหนที่เราจะเอาไปเนี่ย ถ้าเป็นของจิ๋มก็จะเป็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการ เขียน ขี้เกียจเขียน เนี่ย พรุ่งนี้ก็จะมีอันนี้ก็ต้องมีไปอีกเนยต้องเอาไปนะคะ หลายอย่างเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วค่ะ เราต้องห้ามลืมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หลายอย่างที่เราต้องต้องมาหยิบเข้าใส่อะค่ะ เขียนไว้เลยตัวใหญ่ๆ แมลงวันนี่บินตอมหึงเลย เอาจริงๆนะ กลัวเหนื่อย <laughs> คือแค่จะไปก็ยังเหนื่อยเลย ต้องบอกตรงแค่เนี่ย แค่จะไปก็ยังเหนื่อยแล้วนะ ทุกครั้งที่จะไปเที่ยวเนี่ย คือ เหนื่อยล่วงหน้าเลยเห็นไหม เลิกดีมากเลย ปัดจนหล่นแล้ว คือมีความรู้สึกว่าแค่เราจะไปเราก็ยังเหนื่อยแล้วเลยอ่ะ อืม เตรียมอะไรนะ เตรียมหมูปิ้งไป ทำหมูปิ้งหมูปิ้งนมสดไปหนึ่งแพ็คค่ะ ใครสนใจสูตรเดี๋ยวลงตามให้นะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอการทำหมูปิ้งนมสดเนื้อนุ่มอร่อยมากขอบอก และจิ๋มหั่นไม่เหมือนคนอื่นค่ะ แล้วก็จะมีไก่ย่างค่ะ เตรียมอกไก่ไว้ อันนี้ซื้อที่ร้านค่ะ ที่ร้านมีอร่อยหมักเขาก็ของเขาหมักอร่อยอยู่แล้ว ปกติเนี่ยจิ๋มจะเอามาอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจิ๋มเอามาก็เดี๋ยวจะเอาไปปิ้งย่างที่ใน บนเตาปิ้งย่างค่ะ เพราะเราเอาเตาปิ้งย่างไปด้วย คราวนี้ก็จะมีสปาเกตตี้โบโลเนสสปาเกตตี้ซอสเนี้ยนะคะ เป็นสูตรเด็ดของที่บ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรเด็ดของที่บ้านจริงๆเลยค่ะ แต่ตัวเนี้ย ไม่ปล่อยใน YouTube แน่นอนค่ะ อืม แล้วมีอะไรอีกคะ ก็จะมีไส้กรอกของคุณคุณคุณเขาทั้งสองนะคะ เขาชอบกินไส้กรอกกัน ก็ตอนที่เขาย่างไส้กรอกกินเราก็ให้เขาย่างไก่ให้เรา ไก่เป็นของเรา แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็ไปซื้อใหม่ได้ เพราะว่าเราก็จะไปเจอร้านขายเนื้อร้านขายของอยู่แล้วค่ะ อ่า ก็ต้องเช็คเนี่ยค่ะของ เพราะว่าลูกเนี่ยเป็นภูมิแพ้เราก็ต้องเอาพวกยาพวกอะไรไปให้ครบนะคะ หลายอย่างในของมันต้องพกอะ บางทีคือ เหมือนเวลาไปเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำให้แบบเหมือนของลูกเนี่ยต้องไปหาหมอเลยนะ แล้วก็เอายาสามัญประจำบ้านที่ที่ของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแก้อาเจียนแก้ไข้ ท้องเสียทุกอย่าง แล้วก็ต้องไปเช็คสุขภาพอะไรด้วยอะค่ะ อ่า เพราะว่าเขาเนี่ยแพ้เยอะมากเลย เราก็ต้องดูแลตรงจุดนี้นะคะ เหมือนพอเด็กจะเดินทางเนี่ยเราก็จะต้องดูแลเยอะหน่อย แล้วคราวนี้คือถ้าเดินทางจากที่หนึ่งอ่ะ คือเดินทางออกจากบ้านแล้วไปพักโรงแรมเนี่ย ของมันไม่ต้องเตรียมเยอะ แต่พอคราวนี้เหมือนเราย้ายบ้านนะคะ เหมือนเราย้ายออกจากบ้านเนี้ยไปอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่มันเคลื่อนที่ได้ แต่ว่า มันมันจำกัดพื้นที่ที่เราต้องเอาของใช้ที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็รวมด้วยทั้งผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนูอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหม นึกออกเลยอ่ะ เพราะว่า พอไปในรถบ้านเนี่ยมีห้องน้ำนะ อาบน้ำได้ด้วย แต่คราวนี้ เราจะอาบน้ำจนจนไอ้ ท่อมันเต็มไม่ได้ ไม่ใช่ท่อค่ะ มันจะมีถังเขาเรียกแท้งอะ แท้งสำหรับพวกน้ำเสีย พวก ของเสียนะ มันจะมีอยู่ข้างใต้ไงคะ คือพอเราอาบปุ๊บมันก็จะไหลไปข้างใต้เป็นระบบปิดเหมือนกัน คราวนี้ถ้าเราใช้มันเยอะ มันก็เต็มเร็วไง ก็ครั้งนี้ ก็จะได้อาบน้ำวันต่อวัน คืออาจจะวันเว้นวัน แต่ว่าด้วยความที่เราอาบทุกวันเงี้ยสามีเขาก็คงให้เราอาบนั่นแหละ เออแต่ คราวนี้คือก็ต้องประหยัดน้ำด้วยไง เพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะไปจอดที่แคมป์ทุกวันไง ที่คุยกันก็คือเราจะไปจอดที่แคมป์แค่วันเว้นวัน วันนี้เราจอดแคมป์อีกวันหนึ่งเราไปจอดที่แค่ park ทั่วไปที่มีที่จอดรถได้อย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้มันก็จะชาร์จแบตได้ไม่ทุกวัน ซึ่งเราก็ต้องใช้จากใช้ทุกอย่างให้ประหยัดไม่ว่าจะเป็นไฟอะไรเงี้ย ทุกอย่างเอ่อถ้าเป็นพวกทำอาหารก็จะต้องใช้แก๊สค่ะ คือถามว่าสนุกไหมก็มีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเที่ยวแบบรถบ้านแบบเนี้ย เราเห็นคนอื่นไปเที่ยวกันอะไรเนี้ยก็ happy นะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเป็นเราจะทำได้ไหมไง เพราะว่าปกติเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่ต้องเรียกว่า adventure พวกนี้อะนะ ไม่ได้เป็นคนที่จะชอบไปออกป่านอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบที่จะแบบว่าเที่ยวแบบสบายๆอ่ะอ่าจะไม่จะว่าเป็นคนติดก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคือเราไม่ได้ชอบเที่ยวแบบนี้ไง ตั้งแต่เราตั้งแต่เราเด็กเราสะเราแบบทำงานแล้วเราก็ไม่ได้เที่ยวแบบ adventure ไงอ่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า <laughs> ต้องเที่ยวแบบให้แบบเออโอเคแบบค่อนข้างสบายในระดับหนึ่งอ่ะ เออ แล้วเหมือน สามแต่เราก็คือด้วยความที่แบบเออพอเป็นลูกนะเขาอยากเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วสามีเขาบอกว่าเออเราก็ลองไปสักครั้งนึงเพราะว่าด้วยอายุด้วยนะเราก็แบบอายุมากแล้วแต่ขอบอกเลยนะว่าคนสวิตอ่ะ คนอายุเยอะๆอ่ะเขาจะขับรถไปนะคะ เขาจะขับรถไปเนี่ยเขาจะมีรถบ้านแบบนี้เยอะมากเลย เขาจะขับไปที่ park หรือว่าที่ไหนเนี่ยไปแคมป์อะ หนึ่งแคมป์พอเขาไปคือแล้วเขาก็จะไปอยู่แบบนั้นเลยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ไปจอดแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตที่นั่นคือ เพราะว่าที่สวิตเนี่ยจะมีแคมป์เยอะมากเลยนะแคมป์ติดชายทะเลทะเลสาบ แคมป์ในป่าแคมป์ติดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบอะไรไง บางคนเขาก็ชอบไปเดินเขาบางคนเขาก็ชอบไปว่ายน้ำไปอยู่ริมทะเลนะ คราวนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยต้องบอกว่าเป็นการเดินทางที่ ไม่รู้เส้นทางที่แน่นอน <laughs> เพราะว่าตามใจคุณท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เราก็คงจบกันที่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเนี่ยจะต้องไปเช็คของต่อแล้วก็ จะไปตรวจดูว่า ของทุกอย่างเนี่ยพร้อมหรือยังนะคะพร้อมสำหรับการเดินทางไหมเครียดมาก สวัสดีค่ะ